ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สราอยู่ที่เอ็มคอเทีย อยู่กับเจ๊ลิวตอนนี้เพิ่งไปซื้อไก่มาไก่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มันคืออะไรนะ hot hot อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนนี่
ไม่รู้
นี่เจ๊แกะซอสเลย
อ่ะ
มันคือไก่ไก่ของ ไก่ของไต้หวัน
ไต้หวัน
มันคือไก่ของไต้หวัน Hotstar ไก่ชิ้นยักษ์ใหญ่อลังการมาก ครั้งที่แล้วสดามาแต่ว่าคนเยอะมาก วันนี้ก็คนเยอะ แต่ว่าพอไหว รอไหวก็มาแล้วนี่ คือมาที่นี่ก็ต้องกินไก่นี่นะจ๊ะ ไม่งั้นมาไม่ถึง ครั้งที่แล้วสดามาไม่ถึง เขาไม่ได้กิน ชิ้นใหญ่กว่าหน้าสดา ใหญ่กว่าหน้าสดามากมากดูหน้าสดาแค่นี้เองอ่ะ โอ้ยเจ๊ใหญ่มาก เดี๋ยวอันนี้มันจะมี ori กับ spicy แต่ว่าเขาบอกว่า spicy ไม่ค่อยอร่อยสดาก็เลยเอา ori มาเดี๋ยวจะลองชิม pure ๆก่อนเลยว่ารสชาติเป็นไง อืมแป้งมันกรอบมากเลยเจ๊
เหรอเหมือน เค เอฟ ซี ป่ะ
เจ๊ลองชิม แป้งมันกรอบ คนเยอะมาก
อืม
ใช้ได้นะ
อ๋อ
ถ้าคนชอบกินไก่ทอดพอมีซอสด้วย เดี๋ยว เดี๋ยววางไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องใส่ซอส อืม มันกรอบอ่ะ
แป้งมันแบบกรอบบาง
อืมแป้งกรอบแบบว่าไม่แข็งนะกรอบแบบกรอบละมุนบางทีมันมันไม่เหมือนพวกไก่
ๆอืมอืม
เค เอฟ ซี นะมันมันจะกรอบแข็งแข็งลองใส่ซอส
อืม
ตอนนี้อยู่กับเจ๊สองคน เจ๊หายไปไปเที่ยวเมืองนอกมาเป็นเดือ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 นหายตัวไป
นั่งเรียก
ใส่ซอสแล้ว เจ๊ลองดูลองลองใส่ซอส เจ๊เจ๊บอกว่าจะให้ถ้าใครชอบปลาหมึกมีปลาหมึกด้วยแต่คือโซดาไม่กินปลาหมึกแล้วเจ๊จะกินสองชิ้น
อร่อยอ่ะ
ใช้ได้เนาะมันมีซอสแบบเดียวเนาะ
เดี๋ยว
เออใส่ซอสแล้วโอเคเนาะถ้าเกิดใครแบบ กลัวเลี่ยนอ่ะเนาะมีซอสมันก็ดีขึ้นหน่อย
อืม
อือหือ
มันเหมือนจะมีกลิ่นเครื่องเทศแบบ
เจ๊ว่า อืม
ละมุนละมุนยังไงก็ไม่รู้
ใช่มีกลิ่นเครื่องเทศเหมือนกับว่า ตัวแป้งหรือเปล่าเจ๊
ใช่
อืมอ่ะเจ๊ช่วยกันกิน เจ๊ว่าเจ๊ว่าชิ้นเนี้ยจริงๆควรกินประมาณกี่คน
อ่าสามคน
สามคนเนาะ เพราะว่าจริงๆอะโซดากินชิ้นเดียวก็ไหวแต่คือเดี๋ยวโซดาจะไปเก็บหลายอย่างนี่เจ๊ก็ซื้อซาลาเปาเชฟแมนมาอีก เชฟแมนมีเอ็กเพรสแต่ว่าไม่มีแบบไม่มีไส้หมูแดงมีแต่ไส้ ลาวา ชั้นอะไรนะเจ๊
อืมล่างสุด
เจ๊
เฮ้ยอยู่แล้ว
ชั้นล่างอือหือ ชั้นล่างสุดนะจ๊ะของกินอยู่นี้หมดเลยมีไอติม ไอติมรังผึ้ง มีไก่ มีอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดนู่นนี่นั่นอ่ะ เดี๋ยวลองนับไก่ก่อน
อ่ะ
เพราะว่าเจ๊ซื้อแล้วเปามาอีก
อ่ะ
มีก็อะไรบ้างอ่ะ
ไอ้หมูแดงกับไส้ไหล
ไส้หมูแดงกับไส้ไหล เดี๋ยวมาเจ๊เอาซ่อมแหวกเถอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
แหวกเลยจะได้กินด้วยกัน
อ่ะอุ๊ย
อืม
ไปออกไป
แล้วเถอะ คือเชฟแมนจะเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนซาลาเปาไส้ไหลก็คือนี่
อุ้ย มันคือ
แต่ว่าถ้าเป็นสาขาใหญ่อ่ะจะมีไส้หมูแดงซึ่งเป็นแป้งทอดที่จะบอกอ่ะว่าจะชอบมากที่ฮ่องกงแต่ฮ่องกงอ่ะเป็นไส้คัสตาร์ด มาฮิว มาเจ๊ต้องเอาอันนั้นออกนะเอาข้างล่างออกอ่ะ
อ่าโอเคเอามาก่อนเนาะ
อืมอันนี้ไส้หมูแดงอันนี้ไส้หมูแดงแต่เป็นแป้งแบบนี้แต่สาขาใหญ่แป้งมันจะเป็นแป้งแบบแป้งหวานอ่ะ
อ่ะ
คนละครึ่ง
อ่ะ
โอเค
ชนชน
มาเชิญกินด้วยกัน
อืมอร่อยเนาะ
มันจะเป็นไส้แบบเหมือนไข่เค็มแล้วก็เหมือนแบบคัสตาร์ดไข่เค็มอะค่ะ
ไข่เค็มอ่ะ
อิว
อร่อยดี
อร่อย ยังไม่หมดจะหมดแล้ว
อืม
ใครชอบลาวาแบบโรยหมูแดง เอาเจ๊จากการแหวก
อืม
เรากินไก่ต่อก่อน
อืม
ระหว่างเจ๊แหวก สั่งไก่ใหญ่มากเท่าไหร่นะเจ๊จำไม่ได้อ่ะ
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าบาทถูกมากๆค่ะ
ถูกนะ
อืม กินอย่างไก่ยักษ์
ซื้อ ซื้อน้ำไฟเลย
แนะนำมาให้กิน สองสามคน
เออ
อืมหมูแดง
นี่
อืมเป็นไงสะพรึง กินด้วยกัน พี่แน็กกำลังตามมาไม่รู้มาทันหรือเปล่า ตอนเจี๊ย
แต่นุ่มดี
ถ้าเกิดสาขาใหญ่เจ๊ลองนะแป้งไม่เป็นแป้งทอดแป้งหวาน อร่อยมาก ที่สักเคยบอกค่ะว่าซาลาข้างซาลาเปาที่ฮ่องกงอยู่ร้านหนึ่งเลยการ์เด้น แป้งมันจะเป็นแป้งแบบแป้งทอดแป้งหวานแต่ไส้จะเป็นคัสตาร์ด
อืม
แต่เป็นคัสตาร์ดแบบไม่ใช่ไข่เค็มอะค่ะคัสตาร์ดหวาน
ดูว่าทำยังไงดีเอาซอสใส่ตรงนี้เนาะ
อืมแล้วเราก็
แล้วก็จิ้มดีกว่าเนาะ
อืม เลิศอ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บหลายร้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูร้าน ไอติมรังผึ้งด้วยแล้วก็เดี๋ยวขนมปังอีกเดี๋ยวจัดให้ แต่ว่าไม่รู้ว่าวิดีโอจะโหลดได้นานแค่ไหน โอ้ยสะพรึงกับไก่ยังไม่จบไก่ใหญ่มาก เดี๋ยวรอบหน้าลอง spicy
ใช่
อันนี้ลองอันนี้ก็อุ้ยดูดิ
สปาเกตตี้ก็คือใส่ผงไปเฉย
ใช่ spicy เขาก็จะใส่ผงโรยๆบึ้บๆแต่เป็นไก่เนี่ยแหละค่ะ อืม ใหญ่มาก เจ๊ต้องช่วยเหลือกินเราแบบ เฮ้ยดูแป้งมันอันนี้มาเลยนะเนี่ยอืมอลังการ
โอ้
เราเทเทนี้ใส่อย่างนี้ด้วยนะนี่ แล้วเราก็มาจิ้มกัน
โอ้ย มันฮอตอ่ะ
มันร้อนมันร้อนมึงทอด
กินจิ้มแจ่วเลยอ่ะ
นี่เราต้อง สองคนจะไหวไหม เดี๋ยวเราต้องกินแค่ประมาณหนึ่งอะค่ะ เพราะเดี๋ยวจะกินอะไรอย่างอื่นต่อ
มันร้อนมึง
อุ้ยมันเนื้อไก่หลุดออกมาเลยอะอุ้ยเพียวๆหลุดออกมาเลยเราขอเพียวๆได้ปะ
ตายแล้ว ได้ได้เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเจ๊แหกก่อนแหกไว้แหก
แหกไก่นะคะ
ของกินที่เอ็มควอเทียเยอะมากค่ะถ้าเกิด
นี่นะคะ
อย่าลืมมากินปีแอร์เนี่ยจ้าอร่อยมาก อืม เนื้อมันแบบ
แหกไก่นะจ๊ะ
กินเลยกินเลย เป็น สะพรึง เลิศเนาะ
นุ่มนุ่ม
นุ่มเรากินประมาณนึงก่อนเพราะว่า ครั้งที่แล้วจะไม่ได้กินจะเครียดมากกวางก็ไม่ได้กินกวางก็แบบ กวางดูไว้นะชิมแล้วใช้ได้เลย
ไว้
แป้ง พอแป้งหลุดเราต้องกินแป้งแล้วก็ไก่ต่างหาก ร้อยเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวนะไปแล้ว แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ไปแล้วเจ๊กับไก่อุ้ยไก่อะไรวะ
บาย
Hotstar บ๊ายบาย